ทำไมเรารู้สึกว่าเหมือนเราสงสารชีวิตอะค่ะ เราเข้าไปช่วยคนคนหนึ่งแล้วแบบเหมือนมันกำลังจะดีอะแต่ทำไมมันถึงไม่สำเร็จ ทำไมมันต้องจบแบบนี้อะ พี่เอพี่เอรับไม่ได้อะตอนแรก จริงๆพี่เอว่าความรู้สึก พี่ๆนักข่าวกับพี่เอก็
ค่ะ
คงความรู้สึกเดียวกันก็คือรักน้อง วันนี้ก็คือมาในฐานะอยากอยากส่งน้อง ไปอยู่บนสวงสวรรค์ที่แบบสวยๆเหมือนกับที่ทุกคนอยากให้น้องเป็นอย่างเนี้ยค่ะพี่เอว่าทุกคน คงคงเครียดกับหัวใจดวงนี้มาเยอะแล้ว วันนี้อยากให้ทุกคนได้ได้รีแลกซ์กับ สิบสี่ วันที่ผ่านมาอย่างเนี้ยค่ะ อยากเห็นบรรยากาศสวยๆ อยากเห็น คิดถึงความดี คิดถึงความรักที่เรามีให้กับน้อง คิดถึงเรื่องราวดีๆ คิดถึงวันที่น้องเข้าวงการแล้วพวกเรานักข่าวมาสัมภาษณ์กัน วันที่พี่เอไปกินข้าวกับน้อง ที่หน้ารามไอ้เนี้ยพี่เอเป็นเด็กใต้เลยเมื่อก่อนเวลาน้องโม แบบพี่วุฒิดูแลใช่ป่ะพี่เอก็จะสนิทกับพี่วุฒิมาก แล้วก็น้องโมก็จะมาหาพี่วุฒิแล้วก็ไปกินข้าวแกงปักใต้จานละสิบห้ายี่สิบกันอะไรเนี้ยค่ะ พี่เอก็อยากนึกถึงวันเก่าๆที่มีน้องอยู่แล้วก็เดินกันกับเรามาเกือบเกือบสิบสิบกว่าปี เกือบสิบห้าปีอย่างเนี้ยค่ะ เนี่ยพี่เอก็อยากจำภาพนี้ไว้แล้วก็อยากเห็นแค่สิ่งที่สวยงามอย่างเนี้ยค่ะ
พี่เอตลอด สิบสี่ วันที่ผ่านมาความรู้สึกของพี่เอเป็นยังไงบ้างกับข่าวข่าวน้องโมเข้ามา
โอ้
แบบทราบข่าวคือช็อกเลย
แล้ว
คือแบบพี่เอก็งงกับตัวเองเหมือนกันว่า ทำไมฉันต้องเสียใจกับผู้หญิงคนนี้ได้เยอะขนาดนี้อะ
ค่ะ
เหมือนกับ อันนี้ไม่ได้ว่านะคะ เหมือนกับทำไม เขาไม่ใช่ญาติเรา เขาไม่ใช่ ทำไมเรารู้สึกว่า เหมือน เหมือนเราสงสารชีวิตอะค่ะ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าแบบ เราเข้าไปช่วยคนคนหนึ่งแล้วแบบ เหมือนมันกำลังจะดีอะแต่ทำไมมันถึงไม่สำเร็จ ทำไมมันต้องจบแบบนี้อะ พี่เอพี่เอรับไม่ได้อะตอนแรก พี่เอร้องไห้ทุกวันเลยแต่พี่เอก็ ก็ต้องต้องสู้ต่อเพราะว่าเราต้องเข้มแข็งอะค่ะ เราเป็นเราเหมือนกับ คือ เวลาคนที่เป็น เรามองตัวเองเป็นเสาหลักของทุกคน เราก็ต้องเอาตัวเองออกมา แล้วก็ อันนี้พูดตรงๆเลยนะคะ วันที่ ยังไม่เจอน้องโมอะค่ะ เราเริ่มต้องต้องรู้สึกว่าเราจะต้องทำยังไงต่อในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่ เราก็ต้อง หนึ่ง เราจะเตรียมงานหรือว่าเราจะรอกันต่อเพื่อความหวัง แต่เราก็ต้องทำสองอย่างควบคู่กันไปอย่างนี้ค่ะ พี่เอก็เลือกที่จะทำสองอย่างคือเตรียมเตรียมงานด้วยแล้วก็เหมือนกับถ้าน้องขึ้นมาแล้วแบบเหมือนกับเจอน้องแล้วก็แบบเหมือนกับต้องเข้าโรงพยาบาลหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็ต้องเตรียมทุกๆอย่าง แต่สุดท้ายเราก็ต้องได้รับคำตอบพร้อมกันกันทุกคน
พี่พี่อยากบอกอะไรกับน้องบ้างคะ
คือ จริงๆพี่เอบอกไปหมดแล้วในคืนที่น้องไปหาพี่เอพี่เอบอกว่าพี่เอรักน้องมากในคืนที่เหมือนเห็นในคลิปอะค่ะที่น้องไปเซอร์ไพรส์พี่เอตอน พี่เอบอกว่าโม โมมีอะไรบอกแม่นะลูก คุยกันได้ทุกเรื่อง ไม่มีตังค์ก็บอก ไม่มีอะไรบอก เดี๋ยวแม่จัดให้ เดี๋ยวละครเดี๋ยวแม่จัดให้
ค่ะ
ลูกอยากได้อะไรลูกบอกมาหมดเลย มันเหมือนกับผู้ใหญ่คนหนึ่งอยากอยากมอบโอกาส คือโอกาสเขาอะมีอยู่แล้ว ทุกคนก็รู้ แต่เราอะเป็นเหมือนพี่ที่เดินมากับน้องมา
ตั้งแต่แรก
มาตั้งแต่แรกแล้วเราก็อยากเดินไปอยู่เรื่อยๆอย่างเนี้ยค่ะ แล้วแบบมันเหมือนมามาเป็นแบบนี้เราก็แบบเหมือนกับเหมือนใครเคยเชียร์เชียร์ลูกเพื่อนไหมคะที่เวลาไปโรงเรียนอะที่เด็กคนหนึ่งกำลังวิ่งแล้วเรากำลังเชียร์อยู่ที่เส้นชัยอะมาเลยมาเลยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้ว แล้วอยู่ดีๆอะมีปืนอะไปยิงปุ้งทุกอย่างจบภาพเป็นศูนย์หมดเลย นั่นแหละค่ะ ความรู้สึกพี่เอ
ตอนนั้นพี่เอมีแผนอะไรที่อยากจะทำให้น้องอะฮะ
จริงๆอะค่ะ คือพี่เออะก็ทำทุกอย่างเพื่อน้องอยู่แล้วตั้งแต่น้องน้องอยู่ทุกวันกับเรายังแบบอยู่เคียงข้างเราก็โทรคุยคือพี่เอเนี่ย
ค่ะ
น้องโมมีปัญหาอะไรก็จะโทรมาปรึกษาพี่เอทุกเรื่องถ้าเป็นปัญหาที่ใหญ่จริง ๆ แต่ถ้าปัญหาเล็กๆ น้องโมเขาจะขี้เกรงใจเขาจะไม่ต้องถึงพี่เอเขาจะถึงพี่ออสถึงพี่อ้วน ถึงพี่เซ้งหรือว่าถึงอีกพี่ซูซี่หรือหลายๆคนอย่างเนี้ยค่ะ แต่ปัญหาหนักใหญ่ ๆเขาจะโทรมาแล้วเราก็จะเป็นเหมือนพี่ที่แบบให้คำปรึกษาอย่างเนี้ยค่ะ
ปัญหาหนักหลังๆที่เขาโมจะโทรมาปรึกษาพี่เอเสมอคือเป็นปัญหาเรื่องอะไรอะพี่
ค่ะ เออส่วนมากก็แบบว่าเรื่องการทำงานเรื่องลักษณะการทำงานว่าหนูน้องโมเขาจะ professional มากในเรื่องการทำงาน เหมือนที่ทุกคนรู้คือทุกอย่างต้องเป๊ะ
เอ๊ะ
แม้กระทั่งเหมือนกับเราเห็นที่เขาร้องเพลงเพราะมากแล้วอะค่ะ ถ้าเขาจะไปออกรายการไหนที่จะร้องเพลงอีกอะเขาพร้อมที่จะไปเรียนร้องเพลงอะค่ะซึ่งจริงๆระดับนี้แล้วอะเขาจะบางคนเขาจะรู้สึกว่าเป็นน้ำที่เต็มแก้ว
ค่ะ
แต่น้องโมเขาจะเป็นคนที่รู้สึกว่าเขาเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วอะค่ะเขาจะหาสิ่งเติมเต็มมาเพื่อจะให้ตัวเขาพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อให้ทุกคนรักเขาเพื่อจะให้รู้สึกว่ามันคุ้มกับที่ทุกคนแบบเหมือนกับเอ็นดูเขาอย่างเนี้ยค่ะ คือสิ่งที่เขาตอบแทนกลับไปอย่างเนี้ย
พี่เอทำถึงเรื่องการจัดงานอะไรกับนี้ให้น้องบ้างค่ะ
อ่าพิธีไว้อะไรเนี่ย
คือจริง ๆ วันนี้พี่เอมองแค่อยากอยากเหมือนเห็นน้องโมเป็นเจ้าหญิงนิทราอย่างเนี้ยค่ะ คือเหมือนนอนอยู่ในสวนดอกไม้สวนแบบ
สวัสดี
ใช่ค่ะ พี่เออยากให้มันเป็นแบบนั้นอย่างเนี้ยค่ะ แล้วก็พี่เอก็เต็มที่กับทุก ๆ อย่างอย่างเนี้ย แล้วพี่เออยากบอกทุกคนว่า ให้ทุกคนอย่าคิดว่าพี่เออ่ะเป็นเจ้าภาพนะคะ ให้ทุกคนคิดว่าทุกคนคือเจ้าภาพร่วมกันกับพี่เออย่างเนี้ยค่ะ และพี่เอจะไม่ขอรับเงินจะไม่ขอรับอะไรทั้งสิ้นนะคะ ถ้าใครอยากช่วยก็หิ้วข้าวหิ้วของหิ้วขนมมาให้พวกพี่ๆนักข่าวกับพนักงานตรวจ เอ ที เค หรืออะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เรื่องอื่นไม่เป็นไรเลยค่ะ พี่เอกับพี่อ้ำนะคะ
แต่ว่าพี่เอพี่เอทุ่มเต็มที่เพื่อน้องเลย
ค่ะใช่ค่ะ พี่อ้ำเนี่ยต้องให้พี่เอส่งไปดูว่าเออ backdrop เป็นยังไงเวทีเป็นยังไงคือแบบใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อจะได้ส่งน้องได้ดีที่สุดเลย
เห็นบอกว่าต้องเอาทุกอย่างที่ดีที่สุด
ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นขอถามแค่นี้ว่าตอนนี้คืองบมันไปถึงไหนแล้ว
ได้ครับ เออพี่เอจะไม่ดูเรื่องตัวงบเลยค่ะ ก็บอกมาเลยจ่ายไปเลยค่ะ พี่เอแบบว่า
เต็มที่
คือเวลาทำงานไม่อยากรู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกับที่ตอนที่น้องโมมาหา เรายังไม่เคยจำอะไรเลยในสิ่งที่เราให้เขาบอกว่าเวลาเป็นคนให้ไม่ต้องจำ
อืม
แต่คนรับอ่ะบางทีเขาจำอย่างเนี้ย ซึ่งน่ารักมากไอ้เนี้ยค่ะ เรารู้สึกแบบว่าเหมือนกับต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกอย่างในช่วงชีวิต
ภายใน ภายในงานมีส่วนไหนเป็นพิเศษที่พี่เอเลือกให้เขาแล้วก็แบบ
ที่พี่เออยากจะสร้างให้น้อง
คือจริงๆน้องโมชอบดอกไม้สีขาวอย่างเนี้ยค่ะ พี่เอก็เลยบอกทางเอ่อน้องหนูนานะคะ บอกว่าอยากให้ส่งสั่งดอกไม้สีขาวมาเยอะๆเลย ให้น้องได้เห็น ให้คิดว่าวันนี้น้องอยู่ ซึ่งพี่ก็รู้แน่ใจว่าน้องอยู่นะคะ
อืม
ซึ่งให้คิดเลยว่าน้องมองอยู่อย่างเนี้ยค่ะ ให้เขารู้สึกมีความสุข
วันนี้ต้องขึ้นกล่าวคำอาลัยด้วย
คือจริงๆพี่เออ่ะก็เหมือนกับไม่เคยพูดคำอะไรให้ให้ใครเลยพี่เอกลัวพี่เอจะร้องไห้อย่างเนี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ
ถ้าพี่เอพูดแล้วพูดไม่จบ ทุกคนต้องช่วยพี่เอด้วยนะคะ ช่วยพูดต่อนะคะพี่ค่ะ
มีอะไรจะบอก
มีอะไรจะบอกน้องไหมวันนี้วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
จะบอกน้องไหมวันนี้ละ
บอกโม พี่ฝันไปใช่ไหมลูก มันไม่ใช่ความจริงใช่ไหม อยากให้วันนี้เป็นเป็นเหมือนพวกเราฝันกันอยู่ทุกคนเนี่ยเนี้ยค่ะ ไม่อยากให้มีวันวันนี้เลย คือจริง ๆ อ่ะ เคยบอกโมว่า แม่ฝากชีวิตแม่ไว้กับลูกนะ วันหนึ่งถ้าพี่เอตายไปอ่ะ มาเผาศพด้วยนะ แต่วันนี้มันสลับกันเนี่ยเนี้ยเราก็รู้สึก มันเหมือนเร็วไปอะค่ะ ถ้ามีเวลาให้พี่เอได้ทำใจสักหน่อย มันก็จะดีกว่านี้ แต่มันเหมือนกับช็อกหน่อย ช็อกค่ะ ประมาณนั้นพี่เอว่าทุกคนคงรู้สึกเหมือนพี่เอเหมือนกันนะคะพี่เอว่าความรู้สึกไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยค่ะค่ะ
โอเคเห็นว่าเตรียมละครให้โมเป็น
เตรียมละครไว้ให้โมไว้แล้ว
คือ
นางเอก
คือน้องโมเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงบทบาทที่ว่าน้องโมจะเล่นบทไหน แต่เรารู้สึกว่าน้องโมเนี่ยเล่นได้ทุกบทบาทที่เป็นบทบาทที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
เพราะว่าเขาอะ acting แบบทุกอย่างเลิศหมดเลย พี่เอก็เลยรู้สึกว่าบอกว่าโม เดี๋ยวเรามาทำโปรเจกต์สักโปรเจกต์ด้วยกัน แต่ยังไม่ได้พูดคุยกันว่าจะทำอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
คือพี่เอกับลูกๆพี่เอทุกคนนะคะพี่เอก็ดีกับทุกคนอยู่แล้วพี่เอไม่ต้องห่วงแค่ไปให้เห็นหน้า พี่เอก็คิดว่าจะจัดหาอะไรให้พวกเขาได้พี่เอก็จะทำทุกอย่างอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
โมเคยคุยเคยคุยกับพี่เอ๋บ้างไหมว่าในสิ่งที่สิ่งสิ่งที่เขาปรารถนาในชีวิตอะไรสูงสุดที่เขาอยากจะทำมากที่สุดในชีวิตเขาเขาเคยคุยเรื่องนี้กับพี่เอ๋บ้างไหมครับ
เออน้องโมพูดแค่ว่าหนูอยากทำงานนะคะ แม่ หนูไม่ได้อยากขอยืมเงินคนอื่นเลย หนูอยากทำงานแล้วก็ได้เงินอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
น้องโมงานอะไรก็ได้ค่ะเขาไม่เคยเลือกเขาไม่เคยอะไรเลยขอให้เป็นงานที่ถูกต้องและสุจริตนะคะ แม้กระทั่งไปขายผ้ามือสองไอ้เนี้ยเขาบอกว่าพี่เอพี่เอทำละครซื้อเสื้อผ้าไว้เยอะพี่เออะสนใจไหมเอาเสื้อผ้าไหมหนูอะไลฟ์สดขายอย่างเนี้ยค่ะ แล้วน้องโมก็บอกว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะมีโอกาสดีๆจริง ๆ เดี๋ยวหนูจะจูงเบิร์ตมาให้หวัดดีพี่เอนะ เบิร์ดอะอะไรมันก็ทำให้เขาห้าร้อยอะเขาก็ทำแล้ววันหนึ่งอะเหมือนกับรายวันอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ
พี่เอบอกว่า ยินดีเลยครับน้องโมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราคงจะได้เจอกันอย่างเนี้ยค่ะ
เจอเจอเบิร์ต
ครับ
ยังไม่ได้เจอ
แล้วยัง
ยังไม่ได้เจอเลยค่ะยังไม่ได้เจอเลย
วันนี้จะให้มีโอกาส
ข่าวว่าจะชักชวนให้เบิร์ตมา
คืออันนี้พี่เอต้องตอบก่อนนะคะพี่เอยังไม่ได้เคยพูดคุยกับน้องเบิร์ตแต่พี่เอเคยพูดคุยกับน้องโมแล้วน้องโมบอกพี่เอว่า อยากฝากน้องเบิร์ตด้วยแต่ไม่ได้บอกว่าฝากอยู่ในการทำงานเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังพี่เอก็คิดในใจว่าถ้ามีอะไรให้น้องเบิร์ตทำได้เพราะว่าตอนนี้เราเป็นผู้จัดแล้วเรามีทั้งงานเบื้องหลัง เราก็จะได้พูดคุยแต่พี่เอก็โทรมาหาพี่ซูซี่ที่สนิทกับน้องเบิร์ตพี่ซูซี่ก็บอกว่าน้องเบิร์ตเขาไม่เอาอะไรเลยพี่เอเขาแบบเขาบอกว่าเสร็จงานเดี๋ยวเขาก็ไปแล้วอืม
โอเค
เราก็ยิ่งร้องไห้เรายิ่งสงสารเรายิ่งเอ็นดูอะค่ะไม่ใช่สงสารใช้คำว่าเอ็นดูดีกว่ามันดูน่าน่ารักดีเนาะอืมเราเอ็นดูด้วยอย่างเนี้ยเราก็เลยรู้สึกยิ่งเอ็นดูยิ่งกว่านะคะ
ค่ะโอ